จากสาวสำเพ็งสู่เจ้าของแบรนด์ร้อยล้าน คุณหมูเบญจวรรณ รุ่งเจริญศิลป์เธอเกิดในครอบครัวธุรกิจสิ่งทอ แต่หัวใจเธอเนี่ยไม่ได้อยู่กับผืนผ้าครับ เธออยากสร้างแบรนด์ของตัวเอง จนวันหนึ่งนะฮะเธอได้ดูวัยรุ่นพันล้านนะครับแล้วก็เห็นคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยนะฮะกล้าเสนอขายของให้เซเว่นอีเลฟเว่น เธอตั้งเป้าหมายทันทีว่าวันหนึ่งสินค้าของเธอต้องเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นให้ได้ วันหนึ่งขนาดใช้ปากกาลบได้ เธอสงสัยทำไมของดีๆต้องแพง เธอค้นพบว่าต้นทุนปากกานี้นะครับ ถูกกว่าที่ขายในตลาดหลายเท่าเลยทีเดียว นี่คือโอกาส เธอโทรหาเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะแม้ไม่มีประสบการณ์ด้านค้าปลีก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นให้โอกาสวางขายปากกาของเธอ แต่ยอดขายปีแรกไม่ดีนะฮะเสี่ยงถูกถอดจาก shelf นะฮะเธอจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ปรับดีไซน์ ตั้งชื่อแบรนด์นะฮะให้ดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะใช้โซเชียลมีเดียดึงรีวิวลูกค้านะฮะจากจุดที่เสี่ยงหลุดตลาดสู่ยอดขาย 800,000 ชิ้นต่อเดือนรายได้หลักร้อยล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากเธอนะฮะโอกาสจะมีให้คนที่กล้าลงมือทำครับ สินค้าดีบวก position แข็งแรงเท่ากับติดตลาด โชคมักเป็นของคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ และคุณล่ะ พร้อมลุยกับความฝันของตัวเองหรือยัง